นี่นะเจ้า ปี้เปิ้นจะเหวี่ยงแหพร้อมกั๋นแล้วนะเจ้าเนาะ ว้าย <laughs> ป้อเจ้า แม่เจ้า ปี้ๆ น้องๆ ออกมาหื้อหมดเลยนะเจ้า แนนมาจากพะเยา แนนเอาของมาหื้อนะเจ้า นี่เจ้า มาจากพะเยานะเจ้า จาวพะเยาเปิ้นฝากมาหื้อนะเจ้าเนาะ เจ้า นี่เจ้า มีตึงอาหารตี้กิ๋นได้เลย แล้วก็เอาไปปรุงนะเจ้าเนาะ เจ้า นี่เจ้า เจ้า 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 คุณเจ้า บ่ต้องไหว้แนนเน่อ
เจ้า ขอบคุณเจ้า
ค่ะ
เจ้า ขอเข้าบ้านยังบ่ได้เตื้อ
เข้าบ้านบ่ได้เตื้อล่ะ แล้วเปิ้นอยู่ตังในกั๋นนะเจ้า
เปิ้นออกไปอยู่บ้านเปื้อนปู๊น
อ๋อ โอเค ได้เจ้า เดี๋ยวน้องฝากหื้อนะ มาจากพะเยานะเจ้า เอามาหื้อนะเจ้า เจ้า บ่ต้องไหว้แม่ บ่ต้องไหว้ เจ้า จ้า จ้า แหมอันนึ่ง โอเคเจ้า มีแหมก่อเจ้า บ้านตังในปู๊นเปิ้นยังมีแหมก่อ แนนเอาหื้อนะเจ้า หันเปิ้นยิ้มนะ โอ้ย เปิ้นดีใจ๋ขนาดนักตี้หันแนนมานะ เหมือนเฮาเป๋นญาติเปิ้นเลยนะเจ้า แม่เจ้า มาเลยเจ้า แนนเอาของมาหื้อเจ้า อันนี้สูบน้ำออกบ้านเนาะ อ๋อ ล้างบ้านตวยเจ้า สู้ๆ นะเจ้า ได้เลยเจ้า มารวมกั๋นตี้นี่เลยเนาะ ของฝากจากพะเยานะเจ้าเนาะ บ่ต้องไหว้นะเจ้า ป้อแม่ปี้น้องจาวพะเยาเปิ้นฝากมาหื้อคนเมืองแป้นะเจ้าเนาะ คนวังจิ้นนะเจ้า เจ้า ป๋าหมึกแห้งก็มาจากประจวบนะเจ้าเนาะ อ่ะ เจ้า เจ้า ห้อง อ๋อ เปิ้นย่างลงมาปู๊นละ โอเค โอเค ป้อเจ้า บ่ต้องไหว้ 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 ขอบคุณเจ้า เจ้า บ่ต้องไหว้เจ้า บ่ต้องไหว้ <laughs> บ้านอยู่ตังในปู๊นน่ะ อ๋อ อยู่กี่คนเจ้า อ๋อ คนเฒ่าอยู่นี่เนาะ อันน้องฝากไปหื้อนะเจ้า เจ้า อันนี้มาจากพะเยานะเจ้า เจ้า น้องเอาของมาแจกเจ้า เนี่ยเจ้า เปิ้นก่ำลังเหวี่ยงแหกั๋นหาป๋าเนาะ หากับข้าวกั๋นนะเจ้าเนาะ มาเลยเจ้า น้องเอาของมาแจก มากั๋นนักเลย เปิ้นมาหาป๋ากั๋นนะเจ้าเนาะ ต๋ามข้างตางเนาะ น้ำมันขึ้นนะเจ้า ป๋ามาเนาะ หากับข้าวกับป๋ากั๋นนะ ลำบากขนาดไหนนะ กึ๊ดผ่อเต๊อะเจ้า ครับ เจ้า เป๋นใดพ่อง มาจากไหนนี่ มาจากไหนกั๋น
อยู่บ้านนะครับ
อยู่บ้านนี่เนาะ บ้านน้ำท่วม บ้านน้ำท่วมนักก่อ นักเนาะ น้องอะเอาของมาจากพะเยานะเจ้า อันนี้มาจากพะเยาเนาะ คนพะเยาเปิ้นเอามาหื้อ
ขออนุญาตกำไปเที่ยวมือแห
ได้เจ้า อ๋อ มือแหบ่มาแหละ ได้เจ้า เจ้า มาหาป๋ากั๋นเนาะ นักก่อ มีนักก่อ เออ เจ้า โอเค อ่ะ ป๋าหมึกนี่มา แม่นเจ้า ป๋าหมึกนี่มาจากประจวบนะเจ้า เจ้า อยู่กั๋นหลายคนก็เอาไปหลายๆ ถุงหน้อยเน่อ เจ้า อ่ะ เจ้า
สองคนครับ
อ่ะ โอเค ได้ อ๋อ คนตอดแห ซั่วแหบ่ได้เนาะ
ขอบคุณครับผม
เจ้า นี่นะเจ้า ปี้เปิ้นจะเหวี่ยงแหพร้อมกั๋นแล้วนะเจ้าเนาะ ว้าย <laughs> นี่เจ้า ได้นักเลย ปี้เปิ้นว่าบ่ได้กิ๋นข้าวมาหลายวันละ วันนี้มาหาป๋าได้นักเลยนะเจ้า
ข้าวเปล่า กับข้าวบ่มี
กับข้าวบ่มีเนาะ <laughs> วันนี้ได้กิ๋นกับข้าว
วันนี้ได้กิ๋นละครับผม
เจ้า มาจากไหนกั๋นนี่เจ้า อ๋อ เดี๋ยวแนนเอาของมาแจก น้องมาจากพะเยา น้องเอาของมาแจก
เดียวกั๋น
แม่นเจ้า น้องคนพะเยา